นอนกับเด็กอายุไม่ถึง สิบห้า ปี จำเลยเข้าไปถึงห้องนอน แต่ไม่ได้พาเด็กออกจากบ้านเลย แล้วแบบนี้เข้าข่ายความผิดฐานพรากผู้เยาว์ไหม คดีนี้โจทก์เปิดประตูให้จำเลยเข้ามาในบ้านเอง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าผิดสองกระทง คือพรากเด็กเพื่อการอนาจารตามมาตรา สามหนึ่งเจ็ด และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีตามมาตรา สองเจ็ดเจ็ด แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำยกฟ้องข้อหาพรากเด็ก เพราะไม่มีการพาเด็กออกจากอำนาจผู้ปกครอง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคำว่าพรากหมายถึงการพาเด็กออก หรือทำให้เด็กหลุดจากการดูแลของพ่อแม่ ไม่ใช่แค่เข้าไปหาที่บ้าน ดังนั้นถ้าเด็กยังอยู่ในบ้านของตัวเอง แม้จะมีการกระทำทางเพศเกิดขึ้น แต่ก็ขาดองค์ประกอบของการพราก แต่อย่างไรก็ตาม การกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ก็ยังเป็นความผิดตามมาตรา สองเจ็ดเจ็ด อยู่ดี ไม่ว่าผู้เสียหายจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม คดีนี้จึงเป็นตัวอย่างชัดเจนที่แยกให้เห็นระหว่างความผิดฐานพราก กับความผิดฐานชำเรา ซึ่งทนายความในคดีผู้เยาว์ต้องเข้าใจให้แม่น ไปหาเด็กถึงบ้านไม่ใช่เป็นการพราก แต่เป็นการล่วงละเมิดเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี นี่คือเส้นแบ่งสำคัญที่ทนายเยาวชนต้องรู้ The Lawyer Connect รวมนักกฎหมายไว้ที่เดียว